จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวอุบล ตอนนี้เราจะทำการเล่นโดนัทกัน
เด็กๆเขานั่งหลังกันให้ผู้ใหญ่ผมมานั่งหน้า
เออ เออ
ผมน่ะนั่งหน้าสบายเว้ย
เออ ว้าย จับเชือกจับเชือกไว้ จับเชือกไว้นะ จับเชือกไว้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ VOLLEY PPK TV นะครับวันนี้มาอยู่กับผมวอลเล่ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็น vlog ของการเที่ยวนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวอุบลอุบลมีอะไรน่าเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปวันนี้แหละอ่าวันนี้ผมนัดเพื่อนประมาณ หกเจ็ด คนนี่แหละเขาบอกว่าการที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวไม่เท่าไหร่หรอกแต่การนัดเพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ายากมาก เออนัดไปได้เยอะๆยิ่งยากนะครับแต่วันนี้ผมทำได้ครับผมนัดเพื่อนๆไปเที่ยวได้วันนี้โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวในอุบลนะครับว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้างหรือว่าจะไปที่ไหนนั้นต้องมารอติดตามส่วนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวปุ้นซาวเรนูนครนะครับมีส้มตำปลาเผาไก่ย่างกาแฟเป็นทางผ่านแหละระหว่างที่จะเออไปเที่ยวไปนั่นไปนี่กันนะครับ วันนี้จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงแบบว่าสนุกสนานหน่อยนะครับไม่ได้ไปแบบลุยๆเหมือนคลิป ผาแต้มครั้งก่อนนะไปดงไปเดินอย่างนั้นโอ้ไม่เอาเหนื่อยนะเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อย
เขาไม่ได้เดินป่าเลย รายการพาเพื่อนมาแกง แกงหม้อใหญ่
ไม่ไปแล้ว เออเราไปเที่ยวแบบใหม่บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปกินข้าวกันดีกว่าปะหิวละ มีรางวัลที่หนึ่งด้วยเหรอครับ
ค่ะ
เลขไหนมาแรง
เลขมาแรง
เดี๋ยวผมถ่ายไว้ก่อนเผื่อเกิดเผื่อมีรางวัลที่หนึ่งในนี้
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์อ้าวผมช่วยแล้วกัน
จ้ะ
สองใบ โอเคผมเอาเจ็ดหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ดังจริงอยู่บนนี่
จริงค่ะ
ถ้าผมถือนี่เฮ็ดจังไหนนี่
ถูกก็ได้รางวัลสิคะสิบสองล้าน
โอเคอ่ะอ่าเดี๋ยวถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะเผื่อถูกนะ
ค่ะ
แบบว่าถูกมาแล้วหายเหมือนครูคนนั้นไม่เอานะ ไม่ใช่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับช่อง
อ๋อช่องเหรอครับ
เออ
กำลังนะครับกำลัง
กำลังกำลังกำลังดัง
กำลังจะโดนปิดไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนู่นแหละ
เราจะไปวัดคูหาสวรรค์กันใช่ปะ
ข้างหน้า นู่นเราอย่าไปบอกว่าจะไปไหน
เอาเราก็ต้องบอกสิว่าจะไปไหน
เราไปบอกทำไมไม่เซอร์ไพรส์
อะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
มันไม่เซอร์ไพรส์ โอเคอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปวัดถ้ำผาสวรรค์นะครับไป ซื้อลอตเตอรี่อีกสักสองใบนะครับเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเมื่อกี้ซื้อไปแล้วเหรอ
ซื้อแล้ว
ซื้อเลขอะไรไป
ไม่บอกเขาบอกว่าห้ามบอกโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับที่วัดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่วัดนี้มีอะไรบ้างนะครับไปไปเลย let's go
โอเค บ๊ายบาย
go ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับกับที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับการแต่งตัวอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าอากาศร้อนมากร้อนมากจริงๆร้อนมากจริงๆ <laughs> ไม่ไหวแล้วอากาศมันร้อนนะครับและนี่คือนี่ครับป้าย วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้ำคูหาสวรรค์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ที่นี่เนี่ย คนขายลอตเตอรี่เยอะมากเยอะมากจริง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปดูว่าวัดถ้ำเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคนจะเยอะหน่อยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะนะครับ เยอะเป็นพิเศษเลย อย่างที่บอกแหละว่า มีลอตเตอรี่ขายเยอะมาก สำหรับคอหวยก็มาได้นะครับมี ตลอดสองข้างทาง นี่ครับ ชอบเลขไหนเลขเด็ดเลขดัง <laughs> โชคด้วยจ้า อ่า สิบสองล้านบ่คนนั้นคือเก้าสิบล้านสั่น เราก็เดินลงมานิดนึงเขาบอกว่ากรุณาถอดรองเท้าแล้วก็ถอดหมวกแว่นตากันแดดนะครับก่อนลงไปกราบสักการะหลวงปู่ โอเค สิ่งหนึ่งนะครับคือกลัวอย่างเดียวคือกลัวเกิบเสียเคยไปทำบุญที่วัดแล้วแบบรองเท้าหาย เกือบเสีย ซื้อหวยยัง
รอซื้อกับเธอ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาถามกูรูกูรูเลขนะครับเขาถูกมาประมาณสามงวดติดแล้ว เดี๋ยวมาดูว่างวดนี้เขาจะซื้ออะไรเต้นเลอร์ Channel เป็นไงบ้างซื้อเลขยัง
ไม่ได้ซื้อครับ ไม่มีเงิน
<laughs> ทำไมไม่ซื้อล่ะครับ
อ๋อบริจาคมาแล้วครับคือว่า
บริจาคหมดแล้วอ๋อ
ศรัทธาพกมายี่สิบนะผมก็เลย
ศรัทธา อ๋อ
แต่ว่าพี่ออมซื้อ
อ๋อ นะตัวไหนครับ
ครับ ใบนี้ฮะ ไม่ใช่
เลขตัวไหนงวดนี้เอา
ไม่ได้เนาะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าถ้าเขาเห็นของพี่ออมนี่ทุกอย่างจะกลายเป็นเลขอั้นเลยในประเทศนี้
บอม โอ้โห
ถ้าเขาเห็น
ผมจะบอกให้ก็ได้
อ่า
เจ็ดสาม
โอเค
จบแล้ว
<laughs> ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่
สองแปดสอง
ส่วนวัดถ้ำคูหาสวรรค์เนี่ยที่ขึ้นชื่อนะครับนอกจากจะเป็นลอตเตอรี่หรือว่าเป็น ถ้ำที่ลงไปข้างล่างเมื่อกี้แล้วนะครับเป็น signature อีก จุดหนึ่งนะครับก็คือนี่เลยแทน นี่เลยนี่เลยของของนะครับซึ่งคนจะถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับ อ่ะนี่แหละเป็น signature คือถ้ามาแล้วไม่ถ่ายรูปกับของยักษ์ตัวนั้นนะครับ คือเหมือนมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่มาตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับนั่นแหละคือผมมีรูปแล้วไงผมเลยไม่ถ่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าปะตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับพิรดาคาเฟ่เป็นคาเฟ่กึ่งแนวไหนอ่ะ
มีรีสอร์ทด้วยเหรอ
อ๋อเป็นรีสอร์ทด้วยเคยมาไหม
ยังไม่เคยมาเลยครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกเหมือนกันเลย
ไปเหอะเรา
คุณเป็นไงบ้าง
สดชื่นแล้วค่ะ
สดชื่นอากาศ
พอออกจากวัดแล้วหายร้อนเลย
<laughs> เออทำไมเข้ามาแล้วร้อนอ่ะเนี่ยไม่ค่อยทำบุญนะ เธออ่ะไม่ค่อยทำบุญนะ
ก็เหมือนเธอก็เลยได้เธอเป็นผัวไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาโออันนี้จำได้จำได้สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเจอครับในรอบหลายปีมากคุณแม่
หนูมานอนโขงเจียม
อ๋อสมัยเอ่อดีเจจีเก้าสองน้องเขาน่ารักมากน่ารักมากเป็นแฟนคลับที่แบบมามาเฝ้า
อะไรงานสุกก็จะไปวอล์กตามหาสุกมึงเห็นท่าทรายตรงนั้นไหม
ฝากมือเมื่อกี้
ฮอตเนาะ
ลงมือแล้วก็ดึง
คือน้องเขาแบบเออเวลาจัดรายการก็ซื้อขนมขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ย บางวันทำกับข้าวมาก็ยังมีนะ
น่ารักอ่ะ
เออน่ารักน่ารักครับ
ตอนนี้แก่แล้วเธออะ
ดีใจแก่อะไรแก่แล้วเหรอถ้าเขาแก่แล้วแล้วระดับพวกเอ็กซ์เรียกว่าอะไร
เรียกหนุ่มนั่นหนุ่มหนุ่มแน่นแน่นนิดนึง
เออ
อ่ะไปไป
มาเดี๋ยวจะมาทำอีกคอนเทนต์หนึ่งของโจโจ้นะครับเสี่ยโจ้เดี๋ยวจะพากระโดดแม่น้ำ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ว่ายจากนี่ไป ไปฝั่งนู้นแล้วก็ว่ายกลับ ว่ายไปขึ้นเรือแล้วก็ว่ายกลับมานะครับ
นี่ถามถามกูหรือยัง
<laughs>
มึงจะจบคอนเทนต์ไหนมึงไม่รู้
เออ คอนเทนต์ใหม่
มึงใหม่ใหม่แค่เดียวคอนเทนต์เดียวจบ
เออจบเลย
เออ
เออ
ปีนเขาต่อด้วย
โอ้ย
มึงหาศพกูให้เจอก่อนเนี่ย
โอ้โหพี่เขาดูสันเขาดูสันเขาอยู่ตรงโน้น ว่าย ว่ายว่ายจากตรงนี้เนี่ยว่ายน้ำจากตรงนี้ ไปตรงโน้นแล้วก็ปีนสันเขาต่อเออ
ไม่ได้แค่นี้นะมึงมึงทนมันจะว่ายไปอย่างเงี้ย
เออ
มันจะทะแยงทะแยงไปเรื่อยมันจะเหนื่อยไปเรื่อย
เออ
นอกจากว่าย
ว่าไงคอนเทนต์ใหม่คือกระโดดจากตรงเนี้ย
เออ
ไป ทรายตรงนู้นแล้วก็ปีนสันเขาตรงนั้น
ซื้อไว้แล้วเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้กูบอกว่าให้ซื้อซื้อไว้แล้ว
เสียโจ้ซื้อไปแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
เรียบร้อย
มันเป็นธรรมดาอยากได้ตรงไหนก็ซื้อ
เบอร์ เอออยากได้ตัวไหนก็ซื้อ
ปกติที่ผมฉี่ไปน่ะ
เออเอาเดี๋ยวอันนั้นมันหมา
โอ้ยเหี้ย
เออ เสียโจ้ซื้อทุกเกาะได้นะครับล่าสุดก็ไปภูเก็ตไปซื้อเกาะภูเก็ตมา
โอ้ยพูดใหญ่แล้วเดี๋ยวเขาให้กูปีร้านเลี้ยง
กับที่นี่นะครับคาเฟ่พิรดาเนี่ยบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมากสามารถที่จะนั่งจิบกาแฟหรือว่ากินข้าวกินอาหารเนี่ย ข้างๆริมระเบียงตรงนี้แล้วก็ดูแม่น้ำได้เลยนะครับคนก็เยอะนะเยอะนะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็เยอะพอสมควรซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นรีสอร์ทด้วยสามารถที่จะมาโขงเจียมแล้วก็มานอนพักที่นี่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มา เที่ยวคาเฟ่เที่ยวแถวโขงเจียมก็มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับแนะนำอีกที่หนึ่งเลยนะ ถึงแล้วนะครับที่นี่ คนอุบลเขาเรียกว่าพัทยาน้อย พัทยาน้อยนะฮะฟังให้ดีคือพัทยาน้อยเออซึ่งแบบบรรยากาศที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละคือ ตามข้างทางจะมีคนโบกตลอดสายเลยแล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากดูดูดูรถดูรถ ตลอดข้างทางจะมีคนโบกคอยเข้าแพซึ่งทุกแพก็ขายดีกันมากโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ก็เป็น คล้ายๆแบบพัทยาน้อยก็คือแบบแม่น้ำอ่ะเป็นแม่น้ำที่คนจะมาเล่นมาพักผ่อนมากินข้าวมาสังสรรค์มาปาร์ตี้หรือว่าจะพาครอบครัวมาเที่ยวกันในวันหยุดสุดสัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งจุดเด่นเนี่ยของแต่ละแพเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือมานั่งกินข้าวธรรมดานะแบบ เออนั่งกินข้าวแล้วแบบสั่งนั่นสั่งนี่กินดูน้ำเล่นน้ำธรรมดาแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ครับจุดขายแต่ละแพคือ นี่เลย เออหลายคนเห็นใช่ไหม ซึ่งแพที่ผมจะมาวันนี้คือ แพอาหารฟ้าใสนะครับอันนี้เพิ่งเคยมาแพนี้นะปกตินู้นเข้าไปข้างในซึ่งไม่มีอะไรแบบนี้อยากอันนี้อยากมาลองมากฟ้าใสวอเตอร์พาร์คนะครับหลายคนจะเห็นแล้วก็มีสระน้ำเด็กด้วยอะไรแบบนี้เออนี่แหละนี่คือ จุดขายของแต่ละร้านในตอนนี้สำหรับ พัทยาน้อยนะครับแต่งตัวอาจจะมีชิดหน่อยเพราะว่าวันนี้เนี่ยอากาศร้อนเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆเลยซึ่ง ก็นั่นแหละ ต้อง safe safe หน่อยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าต้องเก็บตัวหน่อยเดือนหน้าจะมีข่าวดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผิวเสียก่อนแฟนบอกว่า save save ตัวเองหน่อยแล้วกันก็เลยเออ save safe หน่อย อยากเล่นน้ำนะเตรียมชุดมาอยู่เตรียมชุดมาอยากเล่นอยากเล่นแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหมต้องดูก่อน และนั่นคือ โดนัทนะครับ นี่แหละเนี่ยดูใกล้ๆนี่คือโดนัทนะครับ นี่คือโดนัท <laughs> บอกเลยว่าถ้าใครได้นั่งนะ มีปวดตัวแน่นอนแต่ว่าสนุกนะเขาจะพาขับไป ตรงโน้นตรงน้ำตรงโน้นนะฮะ กลางกลางน้ำแล้วก็ให้ใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะครับนี่นี่นี่คือเขาเล่นกัน เชือกก็ไกลพอสมควร นี่แหละ <laughs> นี่แหละคือโดนัทนะครับนี่คือ signature อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมาเล่นนะครับ นอกจาก banana boat ให้เล่นนะครับก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเจ็ตสกีให้ขับด้วยนะครับ นั่นแหละที่เห็นอยู่ใกล้ๆนั่นแหละเออเช่าขับได้คิดน่าจะเป็นคิดเป็นนาทีหรือชั่วโมงนะครับแต่ที่มีเยอะที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้แหละไอ้โดนัทเนี่ยดูดิ โอ้โหเยอะจัดเลยวันนี้เรามาที่พัทยาน้อยเรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วย
ครับผม
ครับผมขอเสียงยินดีต้อนรับนะครับกับ พี่ยังโอมครับผมสวัสดีครับพี่ยังโอมครับ
ใคร สักเพลงสักเพลง
สักเพลงหน่อย
ยัง
อ่ายังโอม
ยัง
ยังโอม
ยังไม่หยุดอีกไอ้สัส
<laughs> เออไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินเราเธอจะชอบไหมนะ
ยังโอมเพลงนั้นไม่เพลงนั้นน่ะที่มันดัง
เล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เออ
เพลงนั้นเพลงนั้นของยังโอมที่มันดังๆไง
เอาหน่อยเอาหน่อย
เพลงอะไร
ฉันนั่งอยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูเงาเงา
เงา
ยังยังอีก
อันนั้นมันเพลงอะไร
ยังไม่แก้อีก
อันนั้นมันของใครวงไหนอันนั้นวงไหนวะ
ยังไม่หยุดเล่น
อันนั้นเลซี่ล็อกซี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเราก็สั่งมีเนี่ย
เหลือแค่อันนี้แล้วเนี่ย
<laughs>
ต้มยำไก่ข้นๆเลย
ต้มยำ ต้มยำข้นๆนะฮะ
มันยังไม่มีใครเล่นหรอกตอนเนี้ย
ส้มตำข้าวเหนียวแล้วก็
ร้อนร้อน
ไก่ย่าง
โอ้ยกุ้งเต้นหมดอ่ะ อุตส่าห์ว่าจะมากินกุ้งเต้นเอา
กุ้งเต้นหมด
กุ้งเต้นหมด ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินกุ้งเต้น <laughs> คือตอนนี้เราจะทำการเล่นโดนัทกันที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้แหละ เออแล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆมีหกคนนะครับ ก็คือเราจะสุ่มกันโดยการสุ่มผ่านผ่านตัวนี้ เห็นไหมเออเป็นชื่อเพื่อนของแต่ละคนจะให้สุ่มว่าเออจะได้นั่งตรงไหนที่ไหน ซึ่งนั่งแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เออ เออ ข้างหลังอาจจะตกง่ายหรือเปล่าอะไรก็ต้องมารอดูกัน ไม่มีใครอยากนั่งหน้าเอาง่ายๆคือข้างหลังมันมีที่กั้นมีอะไรไงแต่ข้างหน้าคือแบบต้องถ่วงตัวให้มันดีไงประเด็น เออ คนแรก X
เฮ้ยกูต้องจิ้มตรงไหนวะ หน้าซ้ายกดจิ้มตรงกลางเปล่า
จิ้มตรงไหนจิ้มเลยตรงกลางอ่ะ
หน้าซ้ายหน้าซ้าย X นะฮะสุ่มใครจะได้หน้าซ้าย
หน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้าย
โอ้โห
ออมพี่ออม
ออม อ๋อที่เดิม
มาหน้าขวากูกด
อ่าหน้าซ้ายนะครับออกไปแล้วต่อไป
มาหน้าขวาตรงนี้เลย
หน้าขวา
หน้าขวานะครับ
ก๊อปกดนะฮะ
หน้าขวานะครับ
หน้าขวาหน้าขวาหน้าขวา
หน้าขวา
อุ้ย
เลยเอ้าแต่ก็ดีออกข้างหน้า กูบอกเลยใครได้ข้างหน้า
เออ
มึงจะเป็นเหมือนกู
เอ้ย
แล้วมึงจะรู้สึก
เอ้
อย่าได้หน้าสุดนะ
ย เมื่อได้
ฮะ
เมื่อหน้าซ้าย
เอ้าเหี้ยเอ้ย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เอาต่อไปเดี๋ยวจะหาคนถือ GoPro นะครับ
ถือ GoPro คือนั่งหลังเจ็ตสกีเหรอ
ผู้ดูแลกล้องของเรา
หนึ่ง
อันไหน
นั่งเจ็ตสกีกับพี่ๆเขาไง
อ่ะหนึ่งสอง
อ่ะ
ขอให้เป็นกู
คนถือ GoPro
ใครจะโชคดีใครจะโชคดีตื้อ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 
เหลืองอุ้ย
โอ้ยต้นอ่ะ
โอ้ยเหี้ยสวยเลย เหี้ยเลยเลย
ต้นถือ GoPro
เด็กเหี้ย ตายตายหมด
สรุปผลนะครับก็คือเอ่อนั่งโดนัทห้าคนเนี่ย หน้าหน้าซ้ายจะเป็นออมสินนะครับหน้าขวาจะเป็นเอ่อดีเจโจ้เสี่ยโจ้นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยสามารถเลือกเลือกกันให้มัน balance ให้มันแบบเข้ากันได้หมดเลยก็จะเป็นเอ่อเสี่ยก๊อฟนะครับเสี่ยเอ็กซ์แล้วก็ ตีนะครับได้นั่งข้างหลังถือว่า balance นะ balance โชคดีกันไปส่วนคนที่นั่งเอ่อนั่งเจ็ตสกีนั่งเอ่อเป็นคนถ่าย GoPro ให้ก็คือ น้องเติ้ลนะครับตัวใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงอยากเจอ <laughs> อยากดูมาก ทีนี้เราจะมาเอ่อทำการ sprint หาคนเล่นรอบสองนะครับแต่ว่ากติกาเราคือคนที่ ถือ GoPro เนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ถืออีกต้องมาสุ่มหาคนใหม่แต่ว่าตำแหน่งยังสุ่มได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือหน้าซ้ายนะครับ
หน้าซ้ายออมคลิกคลิกตรงกลางแล้วก็ปล่อย
หน้าซ้ายอ่ะเดี๋ยวให้ออมก่อน
ออมเออหน้าซ้าย
จะเป็นใครใครใครหมุน spin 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 ไอ้เฮ้ยโจ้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 
ไม่ใช่กู บักจอ
โจ้โจ้จอดครับผม
ฉันมีชีวิตจิตใจทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง
ฮะ
มีธุระ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดินกลับเหรอ
เฮ้ยมีสองแถวอยู่โบ
เอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น
ธุระด่วน
ใจเย็นจิ้มอย่างเดียว
เออเติ้ลเนี่ยเติ้ล
เออมาแล้วใครใคร
เติ้ลกูบอกเลยเติ้ล
ใคร
เติ้ล
ใครเฮ้ยเฮ้ยได้ขวา
เติ้ล เติ้ล โอ้ยแขว สวยชิบหายยังบอกเลย
แล้วกูเป็นคนถือ
หน้าขวา
เอากับตี
อ่ะต่อไปนะครับหาคนถือ GoPro ในรอบที่สอง
ปั๊บไป
อ้าวใครจะเป็นคนถือ GoPro
ว่าตีกูว่าตีอะกูว่าตีอะ ตีอีหลี
เฮ้ยตีตีตี
ตีอีหลีกูบอกแล้วตีกูบอกแล้ว
โอ้
เฮ้ย
คนถือ GoPro เป็นตีอะ
พี่ตีว่ะ
รอบสองตีไม่ได้เล่น
รอบที่สองยิ้มเลยยิ้มเลยโอ้โห
งั้นรอบแรก
ผลออกมาตามนั้นนะครับเมื่อกี้คือหน้าซ้ายเป็นเสี่ยโจ <laughs> ในรอบสองแล้วก็เป็น X หน้าขวานะครับส่วนข้างหลังจะเป็น เสี่ยก๊อฟนะครับเสี่ยออมแล้วก็ เติ้ลนะครับเติ้ลเลอร์ Channel นั่งข้างหลังนะครับส่วนตีจะเป็นคนถือ GoPro สรุปว่ารอบสองเนี่ยสลับกันกับเติ้ลนะครับถือ GoPro โอ้โหมันอะไรครับเนี่ย ตลกมาก
ข้างหน้าน่ะ เด็กๆเขานั่งหลังกันให้ผู้ใหญ่ผมมานั่งหน้า
เออ เออ
ของเงี้ยบอกเลยเด็กอ่อนๆเนี่ยลุกกระจกกระจอกกันนั่งหลังไป
เออ เออ
คนผมเนี่ยนั่งหน้าสบายเว้ย
อ่ะเดี๋ยวต้องมาเราดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจะออกมา
บอกเลยสบาย
เละเทะหรือว่าสนุกแค่ไหนและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะรู้คือใครจะตกน้ำมีคนตกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ
เด็กๆเขานั่งหลังกันนี่ผู้ใหญ่เขานั่งหน้า
เน่ไปขึ้นไป
สรุปว่า GoPro คือตีตี้เนี่ย ตัวใหญ่ไป
ตัวใหญ่เกินไปไม่สามารถไปด้วยได้
กลายเป็นผมที่ต้องไป อ่าไม่เป็นไร
ไปแล้วเร็ว
เดี๋ยวตีจะลงเล่นรอบหน้าแทนเติ้ลนะครับ ก่อนพี่เขาแน่นๆหน่อยเพราะว่ารถคันนี้แรง ไปเอามาคนฟ้องก็จะตกเหมือนกันแล้ว เออ เฮ้ยขอเสียงหน่อยแล้ว
ไอ้เหี่ยว
เออ โอ้โห โอ้โห ขับจนเครื่องดับไปคิดเอาดิ แข็งมาก ตกแล้วตกแล้วสองคน ตกไปแล้วสองคนเสียโจ้ตกแล้วนะครับเสียโจ้กับดีเจออมสินตกแล้ว โอ้ผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต โอ้ขอเสียงปรบมือผู้รอดชีวิต โอ้ผู้รอดชีวิตโอ้ โอ้ผู้รอดชีวิตเอ้า
จับเชือกไว้ด้วย
จับเชือกจับเชือกไว้
จับไป
จับเชือกไว้ด้วย จับเชือกไว้ อยากกลับบ้าน
เด็กๆเขานั่งหลังกันให้ผู้ใหญ่ผมมานั่งหน้า
เออ เออ
เด็กอ่อนๆเนี่ยลูกกระจกกระจอกกันนั่งหลังไป
เออ เออ
ผมผมเนี่ยนั่งหน้าสบายเว้ย
เออ เอ้าคุณโจ้ตกได้ไงครับ
เอากูกลับบ้าน อยากกลับบ้าน
คุณโจ้อย่าลืมว่าคุณต้องนั่งข้างหน้าอีกนะครับ
อยากกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้โหบอกเลยว่า สุดไปเลยนะครับเข้าใจความรู้สึกเพราะเคยเล่นมาก่อน คนถ่ายก็จะตกเหมือนกันเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวต้องมาดูต่อไปเปลี่ยนเป็นบานาน่านะฮะชุดที่สองเล่นพร้อมกันเลยเป็นไงบ้างครับเสี่ยโจ้ร้องให้ทำไมครับ
ร้องแม่มึงไงน้ำเข้าตาย
โดนน้ำเข้าตาเอออยู่ข้างหน้าเป็นไงบ้าง อู้
เฮ้ยสบาย
สบายอีกสักรอบไหม
เปลี่ยนคนให้สัตว์เลย ยิ่งเฮ้ยผมอยากให้คนอื่นมาลองบ้างมันเป็นประสบการณ์ใหม่ไง
เออ สุดยอดประสบการณ์ใหม่
เดี๋ยวนะกูคิดก่อน
อ่ะทุกคนครับรอบสองเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการเล่นโดนัทนะครับแต่ว่าจะเป็นการเล่นบานาน่าหกคนนะครับ
กำลังวางแผนอยู่ว่าใครจะเป็นคุมด้านหน้าครับ
เออ คือมี
คนอยู่ด้านหน้านี่ต้องมีความเป็นผู้นำสูง
เออ
บอกเพื่อนว่าจะเหยียบซ้ายหรือเหยียบขวาดีเพื่อไม่ให้ลง
อ่า มีเทคนิคยังไงบ้างในการเล่นบานาน่าไม่ให้ตก
ก็คือถ้าเรือเลี้ยวเรือเลี้ยวขวาแบบหักศอกนะครับ เราจะต้องเหยียบขวาสุดแรง
เออ
ใช่เพราะว่ามันจะเทไปด้านซ้าย
อ๋อ
เราทุกคนต้องพร้อมใจกันเหยียบขวาสุดแรง
อ่าต้องฟังนะทุกคนต้องฟังนะ
รับรองว่าศึกนี้เราจะชนะ
อ่าเป็นการแข่งกับ banana boat ดูว่า
Driver
ใครจะชนะระหว่าง driver คนขับหรือว่าเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่นั่ง banana boat เออมาแล้วนะครับเริ่ม session ที่หนึ่งอ่าพี่พี่เขาแนะนำบอกว่าให้หันหลังนะฮะเผื่อจะถ่ายเพื่อนนะครับ รู้สึกว่าครูก็เสีย ผมก็เสียเหมือนกัน โอ้ยชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู โอ้สุดท้ายก็ตกนะฮะตกที่หน้าคันทรีแคมป์เดี๋ยวต้องลงไปรับซะหน่อยต้องลงต้องลงไปรับหน่อย เออ โอ้เย็นเย็น สุดยอดตีสุดยอด โอ้ โอ้ ไปอีกแล้ว อ๋อส่วนมากที่ให้ลงคือจะลงช่วงตื้นๆใช่ไหมพี่การอันตรายใช่ไหม
ครับผม
เออเป็นการ safe นะเป็นการ safe แต่ว่าใครที่เล่นนี่ตกน้ำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ รับใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ถือว่าเป็นการ safe เป็นการ safe นะ อ้าวแต่ถ้ามีคนขอลึกๆก็จะจัดให้เหมือนกันใช่ไหมพี่ อ่าอยู่ที่คนขอนะฮะ
สองเมตร
อ้าว อีกคนบอกว่าขอแบบตื้นๆพอผมว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> เอาทหารขึ้นทหาร ทหารขึ้นทหาร
มาทั้งแรกกู เอาตรงนะ โดนน้ำเหี้ยกว่าบานาน่าโบ๊ท
จริงเหรอวะ
เออ
ไม่ก็มันน้ำหนักเบากว่า
เออ
แต่ถ้าให้เลือกกูไม่เอาสักอย่าง
ว่าบานาน่าบนเออนานๆทีไม่เอาแรงไอ้เหี้ย
เออเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องบอกเลยว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าโคตรเหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยมากสงสารเพื่อนด้วยนะฮะโอ้โหแต่ละคนโคตรลุยบอกเลยแต่ผมถ่ายเองผมก็ยังเหนื่อยเลยเกือบตกนะฮะพี่ พี่เขากลับซิ่งมากเหมือนแบบว่าเอ่อ จบจากการเรียนมอเตอร์คอร์สมาอะไรอย่างนั้นเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องของ VOLLEY PPK TV นะครับแล้วก็เพจของ VOLLEY PPK รวมไปถึงเพจของเขี้ยวกุดเจ้าหมาอ้วนนะครับฝากไปด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหว ร้อนมากทุกคนอย่าลืมทากันแดดมาด้วยนะครับบอกเลยอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย